ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการการนิเทศกำกับและติดตามการใช้สื่อนวัตกรรมภาษาไทย ชุด คำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนชุมชนหนองหิน กลุ่มคุณภาพการศึกษาหนองหิน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขตสอง มีพื้นที่เขตบริการทางการศึกษาจำนวน หก หมู่บ้าน คือ หมู่ที่ หนึ่ง บ้านหนองหิน หมู่ที่ สอง บ้านภูหินกอง หมู่ที่ สี่ บ้านฟากนา หมู่ที่ ห้า บ้านน้ำใส หมู่ที่ เจ็ด บ้านร่องป่าไผ่ หมู่ที่ สิบสาม บ้านน้อยสุขใจ โรงเรียนชุมชนหนองหิน จัดการศึกษาในระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ปัจจุบันบริหารงานโดยนายจักรพัฒน์จำปาอ่อน ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหิน และนางสุชารัตน์แก้วอุดร รองผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนหนองหิน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สี่สิบ คน และนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น ห้าร้อยแปดสิบเก้า คน วัตถุประสงค์ หนึ่ง พัฒนาความสามารถด้านการอ่าน การเขียน และสมรรถนะการอ่านขั้นสูงของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก สอง ส่งเสริมให้ครูผู้สอนนำสื่อนวัตกรรมภาษาไทย ชุดคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของโรงเรียนชุมชนหนองหิน ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ผู้บริหาร ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกระดับ เห็นความสำคัญ ตระหนักและรับผิดชอบในการเร่งรัดให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง และมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง เป้าหมาย หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก โรงเรียนชุมชนหนองหิน มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน และสมรรถนะการอ่านขั้นสูง สอง ครูผู้สอนนำสื่อนวัตกรรมภาษาไทย ชุดคำสั่งพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของโรงเรียนชุมชนหนองหิน ไปใช้ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ผู้บริหาร ครู และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกระดับ เห็นความสำคัญ ตระหนัก และรับผิดชอบในการเร่งรัดให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูง พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และมีสมรรถนะการอ่านขั้นสูงทุกคน ตามความสามารถของแต่ละบุคคล สอง ส่งเสริมและพัฒนาให้นักเรียนใช้ทักษะภาษาไทยในการติดต่อสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ สาม ส่งเสริมและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนรู้ภาษาไทยให้สูงขึ้น สี่ ส่งเสริมให้นักเรียนร่วมอนุรักษ์มรดกทางภาษาไทย ห้า ส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่าน วิสัยทัศน์ โรงเรียนชุมชนหนองหิน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้และทักษะภาษาไทย ใช้ภาษาไทยอย่างถูกต้อง อ่านออกเขียนได้ทุกคน สามารถสื่อสารภาษาไทยได้อย่างคล่องแคล่ว ใช้ภาษาได้อย่างเหมาะสม และมีนิสัยรักการอ่าน โรงเรียนชุมชนหนองหิน ได้ดำเนินการพัฒนานักเรียนด้านการอ่าน การเขียนให้กับนักเรียนที่มีปัญหาการอ่าน การเขียนต่ำกว่ามาตรฐานด้วยเทคนิควิธีการที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับระดับปัญหาของนักเรียนแต่ละคนดังนี้ หนึ่ง กิจกรรมฝึกการอ่านแจกลูกคำ อ่านสะกดคำ และการอ่านคำพื้นฐานต่างๆ สอง เกม เช่นเกมตกปลาคำพื้นฐาน เกมตีคำตอบ เกมคำศัพท์ภาษาไทย เกมบันไดงู เกมบิงโก เป็นต้น สาม การใช้เพลงสระ เพลงพยัญชนะ เพลงมาตราตัวสะกด และเพลงต่างๆ ที่ช่วยในการอ่านออกเขียนได้ สี่ การใช้แบบฝึกเสริมทักษะการอ่าน การเขียน เช่นแบบฝึกอ่านมานีมานะ แบบฝึกเรียนเร็วใหม่ แบบฝึกอ่านออกเขียนได้เป็นต้น ห้า การใช้สื่อการสอนที่หลากหลาย หก กิจกรรมเพื่อนช่วยเพื่อน ฝึกอ่านบัตรคำ ฝึกอ่านหนังสือที่สนใจในห้องเรียน เจ็ด การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนโดยใช้สื่อนวัตกรรมภาษาไทยชุดคำพื้นฐาน ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเลยเขต สอง กิจกรรมที่โรงเรียนดำเนินการพัฒนานักเรียนที่มีความสามารถด้านทักษะภาษาไทย ดังนี้ หนึ่ง โครงการห้องสมุดมีชีวิต เพื่อส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน สอง โครงการเด็กชุมชนหนองหินอ่านออกเขียนได้ลายมือสวยสื่อสารได้ สาม กิจกรรม สาม นาทีทวีปัญญา เพื่อให้นักเรียนที่เป็นยุวบรรณารักษ์มานำเสนอเกร็ดความรู้จากหนังสือในห้องสมุด และให้นักเรียนร่วมตอบคำถามจากเรื่องที่ฟัง สี่ กิจกรรมปั่นปั่นปั่น ปันปัญญา โดยให้นักเรียนช่วยกันปั่นจักรยานนำหนังสือไปมุมต่างๆของโรงเรียน เพื่อให้นักเรียนมาหยิบหนังสือไปอ่านตามความสนใจ มีการส่งเสริมการอ่านในห้องเรียน เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนใช้การอ่านเป็นเครื่องมือในการค้นคว้าหาความรู้ได้ทุกสถานที่ ห้า กิจกรรมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย เนื่องในวันภาษาไทยแห่งชาติ ของโรงเรียนชุมชนหนองหิน หก การส่งเสริมนักเรียนทดสอบทักษะทางภาษาไทย เพื่อพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่องเขียนคล่อง เจ็ด การส่งเสริมให้นักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะทางภาษาไทย